สวัสดีครับ เอฟ ซี ของน้องแอมชนทิชา วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาดูฉายาของ เอฟ ซี น้องแอมที่ตั้งให้อยู่ในคอมเมนต์ จะมีฉายาอะไรกันบ้าง ก็ตามกันไปดูเลยนะครับ กับฉายาที่หนึ่งนะครับ แหบมหาเสน่ห์ ในความหมายของแหบมหาเสน่ห์นั้นน่าจะเป็นเพราะน้ำเสียงของน้องแอม เวลาร้องเพลงจะติดแหบและเป็นเอกลักษณ์ของน้องแอมนะครับ ฉายาที่สองก็คือ สาวน้อยหน้ากบ สาวน้อยหน้ากบนี้ได้มาจากคุณครูนะครับเป็นคนตั้งให้ และน้องแอมก็ชอบโพสต์ความน่ารักความน่าทะเลนใบหน้ากบดูแล้วแอดยังชอบเลยนะครับ ฉายาที่สามนะครับ เจ้าหญิงตัวน้อยสำหรับฉายานี้อาจจะเป็นเพราะความสวย ความน่ารักของน้องแอมชนทิชา เวลาไลฟ์สดออกมาก็เหมือนเจ้าหญิงยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ ฉายาที่สี่สาวน้อยมหัศจรรย์ หลายคนให้เพราะความสามารถของน้องแอมชนทิชาที่สามารถสร้างบ้านให้คุณยาย และยังซื้อรถป้ายแดงเป็นของตัวเองได้นะครับ ฉายาที่ห้าลูกสาวท้าวเวสสุวรรณ ฉายานี้น่าจะเป็นเพราะความปังของเพลง ขอพรท้าวเวสสุวรรณวัดไร่ขิง ที่กำลังปังมากในตอนนี้นะครับ ฉายาที่หกสาวบ้านคันสูงชานุมาน ไม่บอกก็คงจะรู้นะครับว่าฉายานี้เป็นของน้องแอมชนทิชา เพราะมีอยู่ในเนื้อเพลงคำสัญญาที่ชานุมานของน้องแอมชนทิชาเป็นคนขับร้องนะครับ หากคุณผู้ชมชอบฉายาไหนของน้องแอมก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ หรือจะเพิ่มฉายาก็ได้ สวัสดีครับ